โรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หมู่สี่ บ้านห้วยไห ตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน โดยมีนายปิยพงษ์พลเศรษฐ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ หนึ่ง การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ จัดบรรยากาศที่เอื้ออำนวย จะช่วยกระตุ้นให้การจัดการเรียนการสอนมีคุณภาพ นักเรียนบรรลุเป้าประสงค์ ดี เก่ง มีสุข ซึ่งเป็นหัวใจในการจัดการศึกษา จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งส่งเสริมบทบาทผู้เรียนได้ให้ผู้เรียนค้นพบความรู้ด้วยตนเอง โดยการปฏิบัติจริง ใช้เทคโนโลยีตามความจำเป็น เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต โดยอยู่ในสภาพห้อง และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดสร้างสรรค์เพื่อผลงานที่ได้จะมีคุณภาพ มีแผนการพัฒนาคุณธรรมโรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ มีการจัดทำคู่มือ การปฏิบัติงานของแต่ละกลุ่มงาน และได้ดำเนินการประชุม วางแผน ดำเนินการตามนโยบายโครงการโรงเรียนคุณธรรม ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อให้บุคลากรทุกท่านได้ใช้ศึกษาประกอบการปฏิบัติตามนโยบาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม ตามเป้าหมายที่กำหนด มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่องโรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ ได้จัดทำเอกสารแผนพับประชาสัมพันธ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์วิธีการในการปฏิบัติงาน พัฒนาโรงเรียนคุณธรรมเป็นประโยชน์ต่อเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณธรรม ให้กับนักเรียนได้ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงาน ทั้งการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในโรงเรียน สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การประเมินโรงเรียนคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการประชุมอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง โรงเรียนได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ กิจกรรมต่างๆในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมด้วยกันทุกฝ่าย โดยการจัดทำแผนการปฏิบัติการโรงเรียนคุณธรรมขึ้นเพื่อดำเนินกิจกรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการประชุมชี้แจงครูให้ทุกคนรับทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบชัดเจน มีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนและพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีการบูรณาการกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ร่วมกับการทำโครงการคุณธรรม ของแต่ละห้องเรียนให้กับนักเรียนได้ร่วมกันคิด และลงมือปฏิบัติจริง ในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผ่านกระบวนการสร้างความตระหนัก ชักนำคุณธรรมสู่ห้องเรียน เพียรติดตามความคิด จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ยกย่องเชิดชูนักเรียนที่ดีมีคุณธรรม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่มีโรงเรียนคุณธรรมสพทเป็นเครือข่ายขอพัฒนาจำนวนหกโรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านคอ โรงเรียนบ้านขว้างคีชูชาติ โรงเรียนบ้านนาคำ โรงเรียนบ้านนาเต่า โรงเรียนบ้านงิ้วสร้างแก้ว และโรงเรียนบ้านหนองทม โดยมีกิจกรรมร่วมกันดังนี้ งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา งานนมัสการพระธาตุนาเต่า งานกีฬาเครือข่าย กิจกรรมแข่งขันวิชาการ โรงเรียนได้มีการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้นำด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง และมีโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น โดยมีนักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยสร้างเครือข่ายไปยังกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไหสมบูรณ์ ซึ่งเน้นคุณธรรมเป้าหมาย ห้า ด้าน คือ ด้านความพอเพียง ด้านความกตัญญู ด้านความรับผิดชอบ ความสุภาพ และความมีระเบียบวินัย